วันนี้นะคะจะมาเล่าถึงวิธีการไปโรงพยาบาลหรือว่าสวัสดิการนะคะ การรักษาพยาบาลของคนอิตาเลียนค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เราทุกคนนะคะที่อาศัยอยู่ในประเทศอิตาลีนะคะ รวมถึงคนอิตาเลียนด้วยเนี่ยค่ะ ก็คือทุกคนนะคะจะมีหมอประจำครอบครัวนะคะ ทุกคนจะมีหมอประจำครอบครัว เมื่อเวลาที่เราจะไปซื้อยานะคะ หรือว่าจะหรือว่าจะต้องไปตรวจสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะต้องผ่าตัดหมอประจำครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นคนตัดสินใจให้เรานะคะ แล้วก็ออกใบสั่งให้เราไปซื้อยา หรือว่าออกใบที่เราสามารถไปติดต่อกับโรงพยาบาลจองคิวผ่าตัดได้นะคะ ซึ่งในใบนี้ค่ะ มันจะมีโค้ดแล้วก็มีรหัสของเรานะคะ แต่ว่าขั้นตอนในการที่จะมีรหัส หรือว่าใบที่จะรักษาพยาบาลอันนี้ได้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าเราเป็นชาวต่างชาตินะคะ เราเข้ามาอยู่ในประเทศอิตาลีเนี่ยค่ะ เราสามารถทำสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Codice Fiscale นะคะ ก็คือเป็นรหัสค่ะ รหัสนี้นะคะจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ รหัสนี้เราจะใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ก็คือเขาจะเอาจากชื่อนามสกุลแล้วก็ปีพศเกิดของเรานะคะ แรนดอมมาจากคอมพิวเตอร์ ซึ่งทุกคนเมื่อได้รหัสนี้แล้วนะคะ รหัสนี้นะคะสามารถทำได้ทุกคนที่มีพาสปอร์ตนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้รหัสนี้แล้วนะคะ เราจะต้องไปทำบัตรใบหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าบัตรภาษาอิตาเลียนนะคะ เรียกว่า Tessera Sanitaria นะคะ ก็คือเป็นบัตรรักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ บัตรนี้นะคะ เวลาที่เราจะต้องไปหาหมอไปคลินิกไปที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ เขาจะต้องขอเอกสารตัวนี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำเอกสารตัวนี้นะคะ เราจะต้องมีนะคะรหัสตัวแรกที่บอกนะคะ นอกจากนั้นจะจะต้องมีเอกสารอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น work permit คือคุณทำงานอยู่ที่นี่ หรือว่าคุณแต่งงานมาอยู่ที่นี่ หรือย้ายตามครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เป็นวีซ่าท่องเที่ยว ไม่ว่าคุณจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยว สาม เดือนนะคะ ไม่สามารถที่จะทำบัตรใบนี้ได้นะคะ บัตรใบนี้เฉพาะคนที่มีใบ resident อยู่ที่นี่นะคะ คือคือพำนักอยู่ที่นี่เป็นหลักนะคะ ถึงจะสามารถทำบัตรรักษาพยาบาลได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราได้บัตรนี้นะคะ เราจะไปติดต่อที่อำเภอของเราค่ะ เพื่อที่จะเลือกหมอนะคะ บางอำเภอก็มีให้เลือกหลายคน บางอำเภอถ้าเป็นเล็กๆ ก็อาจจะมีให้เลือกแค่คนสองคน เราต้องเลือกใส่รายชื่อหมอเข้าไปในประวัติของเราว่าเราจะพบหมอคนไหนเวลาที่เรามีความจำเป็นนะคะ หลังจากนั้นเวลาที่เราจะไปซื้อยาหรือว่าจะต้องไปรักษาพยาบาลต่างๆ ไม่สบายนะคะ คนที่นี่นะคะ เวลาไม่สบายเราจะไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลเลย เราจะไปหาหมอประจำครอบครัวก่อนค่ะ ให้คุณหมอดูว่าอาการเป็นยังไงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณหมอจะมีใบส่งตัว ให้เราไปจองคิวนะคะ ตามโรงพยาบาลที่เราต้องการ เพราะว่าโรงพยาบาลเกือบทั้งหมดก็คือเป็นโรงพยาบาลที่เราสามารถรักษาพยาบาลได้เลยค่ะ อาจจะไปเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้บ้าน หรืออาจจะไปเลือกโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในเรื่องนั้นๆนะคะ หลังจากที่มี แพทย์ประจำตัวแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถขอใบนะคะซื้อยาพวก antibiotic นะคะหรือว่ายาเฉพาะความดันเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่สามารถไปซื้อได้โดยที่ไม่มีใบสั่งแพทย์นะคะถ้าเราจะต้องผ่าตัดไม่สบายเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็จะให้หมอประจำครอบครัวของเราเนี่ยค่ะหมอประจำตัวของเราเนี่ยค่ะ ออกใบเอกสารให้นะคะว่าเราจะต้องไปจองคิวชื่ออะไรนะคะก็อาจจะเป็นคิวผ่าตัดคิวตรวจร่างกายเอ็กซเรย์ตรงไหนต้องแบบว่าอัลตราซาวด์ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้คุณหมอนะคะเขียนให้แล้วหลังจากที่คุณหมอเขียนให้เราแล้วนะคะใบนี้เราถึงจะสามารถไปติดต่อกับโรงพยาบาลจองคิวได้นะคะเราไม่สามารถไปติดต่อกับโรงพยาบาลโดยตรงโดยที่ไม่มีอันนี้ได้นะคะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะคะสมมุติว่าอย่างบางคนนะคะต้องผ่าตัดแบบนี้ค่ะถ้าเรารอหมอมันนานใช่ไหมคะเราก็สามารถจ่ายเป็น private ได้ซึ่งก็มีราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะแล้วก็จะต้องต้องมีเอกสารอย่างที่คุณแอนบอกไปตอนแรกคือรหัสรหัสประจำตัวของเราที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่มีรหัสนี้ค่ะเขาจะไม่รับทำอะไรให้เราเลยนะคะเพราะฉะนั้นรหัสนี้สำคัญมากๆค่ะ อย่างเช่นนะคะอย่างตอนคุณแอนคลอดลูกนะคะก็เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทหนึ่งนะคะห้องรวมเนี่ยห้องรวมของเขาเวลาเราคลอดลูกเนี่ยก็อย่างมากนะคะก็สามคนนะคะห้องหนึ่งสามคนหรือไม่ก็ห้องสองคนบางครั้งก็อาจจะมีห้องคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าบางครั้งเขามาสร้างเพิ่มที่หลังมันก็จะมีทั้งห้องเดี่ยวห้องสองคนห้องสามคนซึ่งห้องเนี่ยค่ะไม่สามารถเลือกได้นะคะมันแล้วแต่เตียงว่างเลยสมมติว่าเราไปคลอดลูกวันนี้ห้องนี้ว่างเขาก็จะเอาเราใส่ในห้องนั้นเลยนะคะเราไม่สามารถเลือกได้เพราะว่ามันเป็นของรัฐบาลนะคะแต่ว่ามีอีกกรณีหนึ่งนะคะอย่างบางคนนะคะคลอดลูกนะคะเขามีประกันสุขภาพจากบริษัทหรือว่าทำประกันสุขภาพไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะมีห้องพิเศษที่อยู่คนเดียวแล้วสามีเฝ้าได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นห้องรวมที่บอกว่าหนึ่งคนถึงสามคนเนี่ยค่ะอันนี้ค่ะจะไม่สามารถเฝ้าได้แต่ว่าจะมีเวลาเยี่ยมให้ค่ะว่าแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงแบบนี้ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือการรักษาพยาบาลนะคะของประเทศอิตาลีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ